When Life Gives You Tangerine ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวาน เป็นเรื่องราวของแฮซุน นางเอกของเรื่องและควานชิกพระเอกของเรื่องตั้งแต่เด็กบนเกาะเซจู ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งถึงกรุงโซลปี สองพันยี่สิบห้า โดยเรื่องราวนะคะ เริ่มต้นขึ้นเมื่อพ่อนางเอกจากไปทำให้แม่ที่ไม่ค่อยมีฐานะต้องจำใจยกนางเอกให้ครอบครัวสามีของเธอดูแล หรือก็คือครอบครัวพ่อของนางเอก อีกทั้งแม่นางเอกก็แต่งงานใหม่ จึงไม่สะดวกดูแลนางเอก แม่นางเอกอยากให้นางเอกอยู่ดีกินดี เพราะครอบครัวพ่อนางเอกค่อนข้างมีฐานะ แต่แล้วแม่นางเอกก็ต้องพานางเอกกลับมาอยู่กับเธออีกครั้ง เพราะไปรู้มาว่าที่บ้านพ่อนางเอกไม่ยอมให้นางเอกได้กินปลาเหมือนคนอื่นในครอบครัว เวลาผ่านไปไม่นาน แม่นางเอกก็จากไป นางเอกจึงต้องคอยอยู่ดูแลน้องต่างพ่อกับสามีใหม่ของแม่เธอ เธอต้องคอยขายกะหล่ำปีที่สามีแม่เธอปลูกในตลาด โชคดีได้พระเอกมาคอยเชิญ มาคอยดูแลช่วยเหลือทุกอย่าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เชิญไปติดตามชีวิตของพวกเขาได้ใน ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวาน รับชมได้ทาง Netflix ค่ะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักแสดงแล้วก็คาแรคเตอร์ของตัวละครกันค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ แฮซุนของเราเนี่ยค่ะ รับบทโดย ไอยู แล้วก็อีจีอึน แฮซุนนะคะ จะมีนิสัยที่แบบหัวกบฏนิดนึงค่ะ เพราะด้วยความที่สมัยนั้นนะคะ ชายเนี่ยมีความเป็นใหญ่ แฮซุนของเรานะคะ ก็ได้เรียนหนังสือแล้วก็มีความหัวกบฏไม่ค่อยเชื่อฟังดื้อรั้นนิดนึงค่ะ แบบไม่ใช่หญิงสาวในสมัยนั้น อยากจะแบบ เออ มีความสมัยใหม่ มีความแบบฉันจะเรียนให้จบ จะมีงานดีๆ อะไรอย่างนี้ แล้วก็แฮซุนของเรานะคะ ชอบการเขียนกลอนมาก เธอนั้นฝันอยากเรียนวรรณกรรมค่ะ แล้วก็อยากเป็นนักกวี ตอนเด็กนะคะ ยังเคยได้รางวัลจากการเขียนกลอนด้วย ด้วยความที่พ่อตายแล้วก็แม่แต่งงานใหม่ เธอจึงต้องไปอยู่กับครอบครัวของพ่อ เธอนะคะก็จะมักน้อยใจแม่ที่ไม่ค่อยสนใจเธอ ซึ่งความเป็นจริงนะคะ เป็นเพราะแม่เธอเนี่ยเป็นห่วงอยากให้เธอได้อยู่ดีกินดี เธอน้อยใจแม่ที่เอาแต่ดำเก็บหอยจนแต่งกลอนออกมา มีความว่า เก็บมันทั้งวันเจ้าหอยเป๋าอื้อ ใต้ฝุ่นพัดมาก็ยังเก็บเป่าอื้อ รักมากกว่าลูกก็คงเป็นเป่าอื้อ ดำน้ำลงไปยายถึงไม่รีบกลับขึ้นมา ใต้นั้นเกิดอะไรขึ้นกับแม่กันหนา ยังเก็บหอยเป๋าอื้ออยู่หรือไร หรือจะขาดอากาศหายใจเพราะไอ้หอยเป๋าอื้อตัวดี ที่ทำให้ลูกสาวแม่ต้องนั่งแช่ หากเจ้าหอยมีราคาร้อยวัน หนูจะยอมจ่ายเพื่อให้แม่ไม่ต้องไปทำงาน จะได้ไม่ต้องทนปวดหลัง ไม่ต้องนั่งไอสักครั้ง แค่เพียงวันละร้อยวันเท่านั้น แม่จะได้หยุดพักงานสักวัน กรนี้นะคะ ก็ทำเอาแม่เนี่ยน้ำตาซึมเลยนะคะ แล้วแม่ของเธอเนี่ยก็เลยแบบมีปณิธานฮึกขึ้นมาว่า ฉันจะส่งแอซุนของเราเนี่ยให้จบปริญญาตรีค่ะ แต่แล้วก็ ไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยก็ได้จากไปก่อน แล้วกรนี้นะคะ ก็ได้รางวัลถึงรางวัลที่สองเลยค่ะ ตอบ ถึงแม้ว่าชีวิตของเธอจะลำบากยังไง ต้องสู้ขนาดไหน แต่อย่างน้อยชีวิตของเธอก็ยังดีที่มีกวานชิกพระเอกของเราค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ไอยูของเราเนี่ยก็เล่นออกมาได้ดูเป็นคนเข้มแข็งไม่ยอมใคร เล่นออกมาได้ดีมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ พระเอกธงเขียวของเรา ควานชิกค่ะ รับบทโดยพักโบกอม แล้วก็พักแฮจุนค่ะ ควานชิกนะคะ เป็นลูกชายของคนรับซื้อปลา และก็หอยจากคนดำน้ำเก็บหอยปลา เขานั้นรู้จักกับนางเอกมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็คอยช่วยเหลือนางเอกมาโดยตลอด เขายังคอยเอาปลาไปให้บ้านพ่อนางเอกหกตัว ทั้งๆที่บ้านนั้นน่ะสั่งแค่ห้าตัว ไม่ยอมสั่งเผื่อนางเอก เพราะต้องการให้นางเอกได้กินปลาด้วย ก็เลยสั่งเผื่อนะคะ เรื่องนี้นะคะ พักโบกอมเนี่ยก็เล่นออกมาได้ดูเป็นคนสุภาพเรียบร้อยจิตใจดีมีน้ำใจเลยค่ะ ผู้ชายแบบความจริงเนี่ยหายากมากเลยนะคะ สมัยนั้น เป็นคนที่แอบชอบนางเอก แล้วก็คอยช่วยขายผักเวลาที่นางเอกเนี่ยนั่งอ่านหนังสือ คอยเปลี่ยนเก้าอี้ให้แฮซุน โอ้ยโมเมนต์นิดหน่อยแต่ชวนเขินมาก ฉันไม่อยากอยู่กับย่า แต่ฉันน่ะอยากอยู่กับเธอว่าซั่น ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมาหาเธอ โอ้ย หาไม่ได้ในชีวิตจริงค่ะ ดีเวอร์มาก แม่สามีไม่ชอบเธอแล้วไง ฉันชอบ เออ ย่าไม่ให้หลานขับรถ พระเอกของเรา ใครบอกว่าจะฟังไม่ค่ะ ไฟให้นางเอกค่ะ สู้แตกแยกก็แตกแยกวะ เออ สู้เพื่อหลาน สู้เพื่อลูก สู้เพื่อเมียแบบสุดยอด เออ หาแบบนี้จากไหน ไม่มีอยู่จริงค่ะ ถึงมีก็น้อยมากเลยนะคะ พระเอกของเรานะคะ ถึงจะไม่รวยแต่ก็ขยันทำมาหากินเลี้ยงดูนางเอกค่ะ ไปนะคะ เราก็จะมีสิ่งเล็กๆที่เราในเรื่องนะคะมาฝากค่ะ ซึ่งในเรื่องนะคะ จะมีตอนที่แม่นางเอกเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักเพื่อจะส่งนางเอกเรียน แล้วก็ ทั้ง ดำทั้งไถนาเก็บหอย ซึ่ง ถ้าเราดูนะคะ การดำน้ำหาหอยเป๋าอื้อนะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆชีวิตของเฮียนโยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับเฮียนโยกันค่ะ เฮียนโยนะคะ เป็นอาชีพหนึ่ง อาชีพนี้เนี่ยมหัศจรรย์มากเลยค่ะ แล้วก็มีมานับร้อยปีแล้ว โดยพวกเธอเนี่ยจะดำน้ำลงไปตัวเปล่าใต้ทะเล ไม่มีถังอากาศหรืออุปกรณ์อะไรพิเศษมาช่วยเลย ใช้เวลาอยู่ในน้ำทะเลเพื่อดำน้ำกันวันหนึ่งหลายชั่วโมง ต่อสู้กับคลื่นลมที่รุนแรง อากาศและก็อุณหภูมิของน้ำที่หนาวเหน็บ สมัยก่อนยังไม่มีเวทสูท เธอก็ต้องดำน้ำตัวเปล่าแบบนั้นแหละ ขึ้นจากน้ำมายังต้องทำกับข้าวเลี้ยงลูกและสามี เพราะผู้ชายสมัยนั้นน่ะไปทำสงครามกันหมด หรือไม่ก็ต้องออกเรือประมงหาปลา อาชีพนี้นะคะทำไปทำมาก็เลยกลายเป็นของอาชีพสงวนสำหรับผู้หญิงค่ะ มุมหนึ่งของอาชีพดำน้ำแนวนี้นะคะ ที่คนมักไม่ทราบเลยก็คือ ปัจจุบันเงือกสาวเฮียนโยเนี่ยมีเหลือไม่กี่ร้อยคนแล้วค่ะ แล้วก็เกือบทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นสาวอายุเลย หกสิบ ปีขึ้นไปทั้งนั้น ส่วนหนึ่งก็คือนโยบายของรัฐบาลเกาหลีในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ ที่ส่งเสริมการปลูกส้มแล้วก็สินค้าเกษตรเพื่อการส่งออก ซึ่งก็ได้ผลคนก็หันมาทำงานในไร่ส้มกันเยอะ แล้วก็ไม่ต้องมาเหนื่อยดำน้ำ แต่ในเรื่องเศร้า แต่เรื่องเศร้าค่ะ คนเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยพูด คือจำนวนที่ลดลงของเงือกสาวเฮียนโย เนื่องจากการเสียชีวิต และก็ผลกระทบหลายด้านจากการดำน้ำแบบนี้ การดำน้ำแบบนี้นะคะ ก็คือการดำน้ำแบบที่เรียกว่า free diving เป็นการดำน้ำที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เท่าที่ประวัติศาสตร์ของมันจะบันทึกได้ ที่เกาะเซจูนะคะ น้ำค่อนข้างเย็นจัด สมัยก่อนนะคะ ไม่มีชุดดำน้ำที่เหมาะสม ผู้หญิงโดยทั่วไปมีเปอร์เซ็นต์ปริมาณมวลไขมันสะสมในร่างกายสูงกว่าผู้ชาย จึงเชื่อกันว่าทำให้สามารถทนหนาวถึก การดำน้ำในเซจูนะคะ ก็เลยถูกเหมาให้กลายเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับผู้หญิงไปซะงั้น ซึ่งไม่จริงเสมอไปเลยค่ะ เนื่องจากสรีระหรือ physiology ของผู้หญิงแตกต่างกับผู้ชายหลายด้าน ทั้งในแง่ความอึด ความอดทน แล้วก็เมื่อมาถึงยุคที่มีชุดเวทสูท เงือกสาวเฮียนโยก็ต้องถ่วงตะกั่วให้หนักขึ้น เพื่อทดแทนอัตราการจมลอยของชุด เมื่อใส่ตะกั่วหนักขึ้น ก็ทำให้ดำน้ำลงไปได้ง่ายขึ้น ถึงระดับความลึกได้เร็วขึ้น ประเด็นคือเวลาว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำก็จะทำให้เหนื่อยขึ้น การลอยตัวอยู่บนผิวน้ำเพื่อพักหายใจ และดำลงไปทำงานต่ออีกครั้ง จึงได้ยากขึ้นมาก เพราะว่ามันหนักค่ะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่เงือกสาวเฮียนโยดำลงไปเก็บก็จะแตกต่างกันไป ที่สำคัญนะคะ จะอยู่ที่ระดับความลึกที่แตกต่างกัน ทราบมาว่าเขาดำกันตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ เมตร ดำตัวเปล่าไม่มีถังอากาศแบบนี้เสี่ยงมาก ตั้งแต่การทำ Hyperventilation บนผิวน้ำเพื่อลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์และเพิ่มปริมาณออกซิเจนในร่างกาย ก็คือการหายใจเข้าสั้น ลึกไม่กี่ครั้ง ในเวลาไม่กี่วินาที คล้ายๆกับการหลอกสมองตัวเองว่ามีออกซิเจนเหลือในตัวเยอะ จะทำให้เกิดอาการน็อกน้ำเงียบค่ะ ก็คือแบบหลับไปเลยในน้ำ แล้วก็ถ้าเรายิ่งดำลึกนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องเมาไนโตรเจนอีกค่ะ เหตุการณ์นี้ก็จะเกิดบ่อยกับคนที่ดำน้ำลึกเกิน ยี่สิบ เมตร โดยไม่มีถังอากาศค่ะ แต่ถ้าเรามีถังอากาศนะคะ ก็จะดำได้ประมาณ สามสิบ เมตรก่อนเกิดอาการเบลอ เนื่องจากไนโตรเจนในร่างกายเริ่มเป็นพิษแล้วค่ะ ซึ่งเหตุผลเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้เงือกสาวเนี่ยหลับใต้น้ำไม่รู้ตัว บางทีเนี่ยดำอยู่เพื่อนสาวที่ดำด้วยก็หาตัวไม่เจอค่ะ เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างก็ต้องทำงาน นี่ก็คืออันตรายจากอาชีพนี้ ยังไม่พอยังมีอันตรายที่เกิดจากการถูกสัตว์ทะเลกัด หรือต่อย ฉลามทำร้าย บางทีก็มีอาการเหนื่อยหัวใจวาย ซึ่งก็เกิดจากการเส้นเลือดขอดหัวหดตัวอย่างฉับพลัน ที่เกิดจากการดำน้ำบ่อยแล้วก็ถี่จนเกินไป ทำให้มีอาการปวดหัวเรื้อรัง หมู่เงือกสาวเฮียนโยในอดีตนะคะ ก็ไม่ได้รับการฝึกฝนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวด้านศาสตร์ของการดำน้ำแบบฟรีไดวิ่ง พอมีอาการแบบนี้นะคะ ก็เลือกรักษาและป้องกันอาการตัวเองแบบบ้านๆ โดยรับประทานสาหร่ายทะเลสมุนไพรที่หาได้ในท้องถิ่นที่ชื่อว่าซัมเบกิ เพื่อรักษาป้องกันอาการกันไป และเมื่อเงือกสาวเฮียนโยคนใดนะคะ มีอันต้องเสียชีวิตจากการดำน้ำ ด้วยความเชื่อของชาววัฒนธรรมเอเชียตะวันออก เรื่องการยอมรับและเคารพ โดยเฉพาะความอนุรักษ์นิยมสุดโต่งแบบชาวเกาหลี เรื่องราวจึงถูกเก็บเงียบไว้ในกลุ่ม เป็นแค่เพียงเครื่องเตือนใจให้ระวังตัวเองมากขึ้น ในการดำน้ำครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งการดำน้ำแบบฟรีไดวิ่งนะคะ อาจจะดูสนุกไม่ต้องใส่อุปกรณ์อะไรมากมาย ถ่ายภาพสวยงาม โพสลีลาได้ตามอารมณ์ ทั้งหมดนี้นะคะ จะต้องเกิดจากการฝึกฝนค่ะ การดำน้ำตัวเปล่าลงไปให้ถึงระดับความลึก สิบถึงยี่สิบ เมตร สองถึงสาม ครั้งติดต่อกันเนี่ย ด้วยเวลาจำกัด แล้วก็พักหายใจบนผิวน้ำ โดยอาจจะไม่มีอะไรเกาะ ต้องให้หายใจหรือพักได้แค่ หนึ่งถึงสอง นาที ไม่ว่าจะด้วยความจำเป็นของเงือกสาวเฮียนโยที่ต้องรีบลงไปจับสัตว์น้ำที่เพิ่งมองเห็นลงไปนั่งงัดหอยมุกที่เจอตะกี้ หรือไล่แทงปลาหมึกยักษ์ที่กำลังว่ายหนีไปลิบๆ เมื่อเทียบรูปแบบกับนักดำน้ำฟรีไดเวอร์ตามมาตรฐานของสถาบันดำน้ำไหนก็ตาม โดยบริบทแล้วไม่ได้ต่างกันเลย ต่อไปค่ะ ถ้าเราดูในซีรีส์นะคะ ก็จะมีเรื่องในเรื่องนะคะ ก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับโรคที่แม่นางเอกเนี่ยเป็นบ่อยๆนะคะ ก็คือโรคน้ำหนีบค่ะ ซึ่งโรคน้ำหนีบเนี่ยคืออะไรกันเป็นยังไง เราจะพาทุกคนไปรู้จักค่ะ ไปกันเลย โรคน้ำหนีบนะคะ หรือเรียกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า decompression sickness เป็นโรคที่คนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูค่ะ แต่มีความสำคัญมากในกลุ่มนักดำน้ำ โดยเมื่อร่างกายอยู่ในสภาวะที่มีความกดอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แก๊สเฉื่อยในร่างกายนะคะ ก็จะรวมตัวกันขนาดใหญ่ ทำให้เกิดฟองก๊าซ ไปอุดตันภายในกระแสเลือด หรือไปซึมเข้าเนื้อเยื่อของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกาย ส่งผลให้เนื้อเยื่อบาดเจ็บ แล้วก็เกิดอาการต่างๆตามมาค่ะ ประเภทของโรคน้ำหนีบนะคะ ก็จะแบ่งตามความรุนแรงของโรคแล้วก็อวัยวะที่ได้รับผลกระทบค่ะ ซึ่งแบ่งได้ สองชนิดนะคะ ก็คือโรคน้ำหนีบชนิดที่หนึ่งเนี่ย อาการของโรคเนี่ยจะแสดงที่ผิวหนัง ระบบกระดูกและก็ข้อ และระบบต่อมน้ำเหลือง อาการนะคะก็จะไม่รุนแรงค่ะ ระดับ ที่สองนะคะก็คือโรคน้ำหนีบชนิดที่สองเนี่ยอาการของโรคก็จะมีผลกระทบกับระบบประสาท โดยเมื่อฟองก๊าซมีขนาดใหญ่แล้วก็เข้าไปที่ระบบประสาทและก็ไขสันหลัง ก็จะทำให้มีความรุนแรงมาก อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ ซึ่งอาการของโรคน้ำหนีบนะคะ ก็จะมีตุ่มผื่นแดงบริเวณใบหน้าผิวหนังหรือตามส่วนต่างๆของร่างกาย ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ปวดตามข้อ โดยเฉพาะที่หัวไหล่ แขนขาอ่อนแรง หายใจเหนื่อย แน่นหน้าอก ถ้าพบนะคะ เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นได้ค่ะ ด้วยการรีบนำผู้ป่วยเนี่ยออกจากที่อันตราย จัดท่าทางให้ผู้ป่วยนอนหงายหรือตะแคงซ้าย เพื่อป้องกันไม่ให้ฟองก๊าซเนี่ยไหลจากระบบหลอดเลือดดำเข้าระบบหลอดเลือดแดง แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายผู้ป่วยค่ะ จากนั้นนะคะก็รีบโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ส่วนโรคนี้นะคะ วิธีการรักษาค่ะก็คือใช้ออกซิเจนความดันบรรยากาศสูงในการรักษา เพื่อป้องกันการสูญเสียหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ แล้วก็ให้สารน้ำชนิด Isotonic Solution เพื่อลดภาวะขาดน้ำ ส่วนปัสสาวะในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถปัสสาวะเองได้ การดูแลตัวเองนะคะ ในกรณีที่ต้องอยู่ในภาวะที่มีความกดอากาศสูง เช่น ทำงานในอุโมงค์ใต้ดิน ดำน้ำลึก ก็ควรศึกษาเรื่องความปลอดภัยในการทำงานหรือการดำน้ำให้ละเอียด แล้วก็ควรมีอุปกรณ์เตือนที่มีประสิทธิภาพในการตรวจจับภาวะโรคน้ำหนีบ แล้วก็เคลื่อนจากพื้นที่ที่มีความกดอากาศสูงไปต่ำอย่างช้าๆ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆปรับสมดุลค่ะ ควรสังเกตอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นภายหลังดำน้ำลึก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการขึ้นเครื่องบินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังดำน้ำลึก หากมีความผิดปกติก็ควรจะไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วค่ะ สิ่งที่เรามาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็อย่าลืมไปตามดู When Life Given You Tangerine ซีรีส์อบอุ่นหัวใจแล้วก็ยิ้มทำน้ำตา ซึ่งจะพาผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสว่าในวันที่ทะเลไม่ได้สงบและก็ราบเรียบ การมีใครสักคนที่พร้อมยืน
ยืนเคียงข้างและจับมือกันและกันอย่างแน่นหนา จะเป็นเกราะกำบังที่ช่วยให้ชีวิตข้ามผ่านห้วงเวลาอันเลวร้าย สู่การเรียนรู้เพื่อเติบโตไปด้วยกันอย่างแข็งแกร่ง พร้อมกันส่งต่อกำลังใจให้กับลูกสาวและลูกชาย ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่กล้าหาญ อย่าลืมไปเอาใจช่วยชีวิตพวกเขากันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย